สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในช่วงของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ของเราแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของเออชื่อหลักสูตรของเรานะคะ ก็จะเป็นพยาบาลศาสตร์บัณฑิตนะคะ หรือว่า Bachelor of Nursing Science Program ค่ะ ปรัชญาสำนักวิชาของเรานะคะ ก็จะเชื่อว่าบัณฑิตพยาบาลของเรานะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ในปัจจัยมนุษย์นะคะ Humanware ปัจจัยองค์กรนะคะ Orgware ปัจจัยข้อมูลนะคะ Infoware และความรู้ความชำนาญในปัจจัยเทคโนโลยีหรือว่า Technoware ค่ะ วิสัยทัศน์นะคะ เป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ชั้นเลิศทางการพยาบาลนะคะ พัฒนาสุขภาพเพื่อสังคมที่พึ่งตนเองได้ค่ะ เอกลักษณ์นะคะ สำนักวิชาแห่งการสร้างสรรค์นวัตกรรม และอัตลักษณ์ของเราก็คือบัณฑิตพยาบาลนักเทคโนโลยี ผู้มีภูมิรู้ ภูมิธรรม ภูมิปัญญา และภูมิฐานค่ะ ค่านิยมนะคะ มุ่งสู่ความเป็นเลิศ มีความรับผิดชอบ ยึดมั่นคุณธรรมจริยธรรม สร้างสรรค์ผลงาน และเป็นที่พึ่งของสังคมค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ตลอดตลอดหลักสูตรของเรานะคะ จะต้องประกอบไปด้วยไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ หน่วยกิตนะคะ แบ่งออกเป็นหมวดวิชาศึกษาทั่วไปจำนวน สามสิบแปด หน่วยกิตนะคะ หมวดวิชาเฉพาะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หน่วยกิต หมวดวิชาเลือกเสรีนะคะ แปด หน่วยกิตด้วยกัน โดยระบบการศึกษาของเรานะคะ เป็นหลักสูตร สี่ ปีนะคะ ศึกษาเต็มเวลาจำนวน สิบสอง เทอม เรียน สาม เทอมนะคะ เทอมละ สิบสาม สัปดาห์ค่ะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จะเป็นส่วนสำคัญของหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเลยนะคะ หลักสูตรนะคะจะต้องได้รับการยอมรับนะคะ แล้วก็ได้รับการรับรองจากสภาการพยาบาลนะคะ โดยสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มทสของเรานะคะ ได้รับการรับรองระดับสูงสุดนะคะ เป็นระยะเวลา ห้า ปีด้วยกันนะคะ ในด้านการเรียนการสอนกันบ้างนะคะ อย่างเป็นอย่างที่ทราบกันดีแล้วนะคะ ว่าพยาบาลเราเนี่ยเรียนทั้งทฤษฎีแล้วก็มีฝึกปฏิบัติจริงด้วยนะคะ ภาคทฤษฎีเราจะมีเรียนทั้ง ในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็เรียนออนไลน์นะคะ ภาคทดลองเนี่ยเราก็จะมีการฝึกในห้อง Nursing Skill Lab ของเรานะคะ แล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะเราจะมีการฝึกปฏิบัตินะคะ ทั้งในสถานการณ์จริงนะคะ บนหอผู้ป่วยนะคะ ในโรงพยาบาล แล้วก็ในชุมชนด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้นะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวก อย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ ว่าเราจะมีห้อง Nursing Skill Lab นะคะ ซึ่งพัฒนาทักษะของนักศึกษาก่อนที่จะขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการมีหุ่น simulation ที่ทันสมัยนะคะ เพื่อให้ฝึกนะคะ หรือการเจาะเลือดนะคะ การเปิดเส้นให้ยา การฉีดยานะคะ การวัดความดันเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีห้องเรียนกลุ่มย่อยนะคะ มีหอพักนะคะ ทุนการศึกษา ห้องสมุดที่ทันสมัยนะคะ มีสื่อการเรียนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-learning นะคะ แล้วก็จะมี learning space รวมทั้งฟรี Wi-Fi ด้วยนะคะ ด้านต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของทุนการศึกษานะคะ ทุนการศึกษาของเราจะมีทั้งในส่วนของทุนข้างในนะคะ แล้วก็ทุนภายนอกนะคะ ทุนภายในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยทุนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษานะคะ ทุนเรียนดีนะคะ ทุนภายนอกก็จะเป็นทุนต่อเนื่องนะคะ ซึ่งคือทุนมูลนิธิชินโสพลพนิษฐ์นะคะ แล้วก็ทุนอื่นๆนะคะ นอกจากนี้นะคะที่เราได้รับทุนเนี่ยก็จะเป็นโรงพยาบาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีของเรานะคะ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ศิริราช แล้วก็โรงพยาบาลชุมชนต่างๆนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะทุนการศึกษาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ แตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญเช่นกันนะคะ จะเป็นผลการสอบขึ้นทะเบียนใบประกอบนะคะของบัณฑิตพยาบาลนะคะ โดยผลการศึกษานะคะ ผลการสอบนะคะ ในส่วนของใบประกอบวิชาชีพ ของบัณฑิตพยาบาลของเราปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยในรอบแรกนะคะ นักศึกษาของเราเนี่ยสอบผ่านถึงร้อยละ แปดสิบจุดเจ็ดเจ็ด ด้วยกันนะคะ อัตราการมีงานทำนะคะ อัตราการมีงานทำของบัณฑิตพยาบาลของเรานะคะ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ โดยที่บัณฑิตของเราหรือว่าศิษย์เก่าของเราเนี่ยก็จะมีการทำงานที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในส่วนของเป็นพยาบาลในกรมราชทัณฑ์นะคะ หรือว่าการเป็นพยาบาลในชุมชนนะคะ ก็คือการอยู่ประจำที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ โรงพยาบาลจิตเวชนะคะ หรือโรงพยาบาลในเขตจังหวัดนครชัยบุรีและกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม Learning Outcome นะคะ โดยที่เมื่อจบการศึกษาแล้วเนี่ยนักศึกษาของเรานะคะจำเป็นที่จะต้องมีสมรรถนะทั้งหมด แปด ด้านด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยการมีจิตบริการนะคะ การมีความรอบรู้ในศาสตร์และศิลป์ทางการพยาบาลนะคะ สาม ก็จะเป็นการใช้หลักฐานเชิงประจักษ์นะคะ ด้านที่สี่ก็จะเป็นทักษะด้านทางสังคมและก็การปรับตัวค่ะ ห้านะคะก็จะเป็นทักษะการสื่อสารนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ ด้านที่หกนะคะก็จะต้องมีทักษะการพยาบาลนะคะ ที่พร้อมที่จะปฏิบัติงานนะคะ ให้เกิดความปลอดภัยต่อผู้รับบริการค่ะ ด้านที่เจ็ดนะคะ การใช้เทคโนโลยี นวัตกรรม และสารสนเทศเพื่อการดูแลสุขภาพค่ะ และในด้านสุดท้ายด้านที่แปดนะคะ จะต้องเป็นผู้ที่มีภาวะผู้นำค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของระเบียบการรับสมัครนะคะ โดยที่ระบบการรับสมัครของเรานะคะ ก็จะเป็นผ่านระบบ TCAS นะคะ โดยแบ่งออกเป็นรอบ portfolio นะคะ รอบแรกนะคะ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า พฤศจิกายน ถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รอบที่สองนะคะ เป็นรอบโควต้าพื้นที่นะคะ โควต้าพื้นที่เนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ ถึง สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นรับตรงอิสระนะคะ ซึ่งจะประมาณพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นกันนะคะ ทั้งนี้นะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ ติดตามการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของมหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าเพจ Facebook ของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ของเราก็ได้นะคะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของคุณสมบัตินะคะของผู้ที่จะสมัครนะคะโดยรอบที่หนึ่งหรือว่า portfolio นะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะก็จะเป็นนักเรียนนะคะที่จบชั้นม หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะต้องเป็นแผนการเรียนวิทย์คณิตนะคะคะแนนเฉลี่ยใช้ จี แพ็ค นะคะห้าภาคการศึกษาไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะโดยที่คะแนนเฉลี่ยห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้จะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะคะประกอบไปด้วยคณิตศาสตร์นะคะ วิทยาศาสตร์นะคะภาษาไทยนะคะภาษาต่างประเทศแล้วก็สังคมศึกษานะคะ นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของนักศึกษาหรือว่านักเรียนนะคะที่จบม หก ในปีที่แล้วนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะคะแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าจะใช้ จี แพ็ค นะคะจำนวนหกภาคการศึกษาด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของโครงการเพิ่มเติมนะคะคุณสมบัติของผู้สมัครในโครงการเพิ่มเติมเนี่ยสำนักวิชาเราจะมีทั้งหมดสองโครงการด้วยกันนะคะโครงการที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของโครงการบุตรเกษตรกรนะคะในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยที่ผู้สมัครนะคะจะต้องเป็นบุตรโดยชอบธรรมนะคะทางกฎหมายของผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรนะคะในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะสองก็คือโครงการลูกแสดทองนะคะในโครงการนี้เนี่ยจะต้องเป็นบุตรโดยชอบธรรมนะคะของบุคลากรนะคะที่ปฏิบัติงานในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในคุณสมบัติทางการศึกษารอบที่สองนะคะหรือว่ารอบโควต้านะคะรอบโควต้าเนี่ยก็จะคล้ายคลึงก็คือเหมือนกันเลยกับรอบที่หนึ่งนะคะ แบ่งออกเป็นสองกลุ่มเหมือนกันนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่จบ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะก็จะเหมือนกันเลยใช้ จี แพ็ค ห้าภาคนะคะต้องเรียนแผนวิทย์คณิตนะคะแล้วก็ใช้คะแนนเฉลี่ยในห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สามจุดศูนย์ศูนย์ เช่นกันนะคะในส่วนของนักเรียนที่จบในปีการศึกษาที่แล้วหรือ สองห้าหกสาม ก็เช่นกันนะคะต่างกันที่ใช้ จี แพ็ค หกภาคนะคะ แล้วก็ประเด็นหลักที่สำคัญนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในปีนี้นะคะอันนี้ก็คือเปิดโอกาสเพิ่มขึ้นนะคะโดยการที่ให้นักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนที่อยู่ในเขตภาคอีสานของเรานะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยหรือการเป็นการเป็นผู้มีชื่อในทะเบียนบ้านนะคะของภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยจำนวนหนึ่งปีนะคะจำเป็นที่จะต้องมีระยะเวลาอย่างน้อยหนึ่งปีจนถึงวันปิดรับสมัครนะคะก็จะสามารถเข้าร่วมในโครงการในรอบที่สองในการสมัครรอบโควต้าได้นะคะ ลำดับต่อมานะคะก็จะเป็น International Cooperation นะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ย กิจกรรมในส่วนนี้นะคะก็จะเสริมสร้างทักษะของนักศึกษาเราโดยที่ กิจกรรมทางด้านการติดต่อประสานงานกับต่างประเทศเนี่ยเราก็จะมีเครือข่ายนะคะกับมหาวิทยาลัยที่ต่างประเทศเนี่ยซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น University of Michigan นะคะของสหรัฐอเมริกานะคะ Akita University นะคะของประเทศญี่ปุ่นนะคะหรือว่า Johns Hopkins University นะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงเป็นระดับชั้นนำของโลกเลยนะคะที่เราเนี่ยมีความร่วมมือทั้งในด้านวิชาการแล้วก็กิจกรรมร่วมด้วยนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็จะเป็น Vives University of Applied Science นะคะของเบลเยียมนะคะหรือเพื่อนบ้านของเรานะคะอินโดนีเซียนะคะ Wira Medical Bali Health College นะคะแล้วก็ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นประเทศลาวนะคะ University of Health Science นะคะ โดยในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นภาพกิจกรรมของเรานะคะกิจกรรมโครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะช่วงที่ก่อนจะมีการแพร่ระบาดเนี่ยก็จะมีทั้งนักศึกษาของเรานะคะไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศนะคะก็คือ ประเทศญี่ปุ่นนะคะทั้งประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยที่นักศึกษาเราเนี่ยไปร่วมกิจกรรมที่นู่นนะคะแล้วก็มีนักศึกษาของญี่ปุ่นเนี่ยมาศึกษาดูงานในประเทศเราด้วยนะคะหรือจะเป็นนักศึกษาจากมิชิแกนนะคะก็ มาร่วมนะคะกิจกรรมแล้วก็มาร่วมเรียนรู้นะคะในส่วนของวิชาปฏิบัติการพยาบาลอนามัยชุมชนนะคะนอกจากนั้นก็จะมีอาจารย์นะคะที่จาก วี เวส เบลเยียมนะคะมาศึกษาดูงานใน มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็ร่วมกับสำนักวิชาของเราด้วยรวมทั้งกิจกรรมของนักศึกษาลาวที่มาเป็นประจำนะคะ นอกจากนี้นะคะหลังจากที่อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีอยู่แล้วนะคะหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะกิจกรรมเราก็ยังคงดำเนินต่อเนื่องนะคะแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกิจกรรมนะคะเป็นแบบ virtual conference นะคะโดยกิจกรรมแลกเปลี่ยนกับต่างประเทศในส่วนนี้เนี่ยจะทำให้นักศึกษาของเรานะคะมีการพัฒนาทักษะทั้งในด้าน soft skill แล้วก็ hard skill นะคะ soft skill ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทักษะในการสื่อสารนะคะภาษาต่างประเทศนะคะในด้าน hard skill เนี่ยการพัฒนาทางด้านความรู้ทางวิชาการนะคะร่วมกับเพื่อนๆชาวต่างประเทศนะคะแล้วก็คณาจารย์ในประเทศต่างๆด้วยนะคะ ในส่วนของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ของเรานะคะก็จะขออนุญาตนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะคะโดยที่ นอกจากนี้นะคะหากท่านใดนะคะมีข้อสอบถามเพิ่มเติมนะคะสามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ในจอได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะหากมีข้อคำถามสามารถที่จะติดต่อไปที่เพจ Facebook ของสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์นะคะได้เลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบเบื้องต้นนะคะขอบคุณค่ะ